สวัสดีครับ วันนี้มีมีดมาให้ชม 3 เล่ม 3 สไตล์นะครับ ตัวแรกจะเป็นเหน็บโบราณนะครับ ด้ามไม้ประดู่ติดกระพี้ ฝักไม้แดงนะครับ มีดใช้งานครับ ตัวสองจะเป็นทรงใบข้าว ด้ามไม้ประดู่แต่เป็นประดู่ลายเสือนะครับ ดูลายครับ เล่มที่สามก็แลมโบ้สี่หลังแอ่น หัวรู เป็นประดู่ส้ม เริ่มจากเล่มนี้ครับ ใบมีดยาว8 นิ้วนะครับ ตีร้อน ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ สันหนา 3.5 มิลครับ เหมาะสำหรับ เข้าป่าก็ได้นะครับ ทำครัวก็ได้นะครับ เพราะว่าใบมีดนี้ ใช้หั่นใช้อะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นมีด สายล่านะครับ หาอยู่หากิน ตัวนี้ใบมีด11 นิ้ว เป็นบาเลื่อยนะครับ ทิ้งหลังล่อง ทรงใบข้าวนะครับ11 นิ้ว ด้ามก็ ประดู่ลายเสือ เหมาะครับเล่มนี้ ปอกก็รัดไว้5 ป้อง ส่วน สายถึกสายเหนียวเล่นของใหญ่ตรงนี้ครับ แลมโบ้41 นิ้ว หัวตัด เจาะรูด้วย ตามใจชอบครับ รูก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับ ความคลาสสิกเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ด้ามเป็นด้ามประดู่ส้ม ฟันฟืนถางป่าหรือกอไผ่อะไรใหญ่ๆเนี่ยเอาอยู่ครับเนี่ย แลมโบ้4ส่วนตัวชอบมากครับเล่มนี้ บุกเบิกมาหลายป่าแล้วครับเนี่ย หลังแอนนิดๆนะครับ สายล่าเข้าป่ากลางคืนเล่มนี้ สุดยอดครับ ไม่หนักไม่เบาเกิน เพราะว่าเป็นบาเลื่อยแต่ว่าความคมเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ